ในยุคที่เทคโนโลยีการสื่อสารเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ประชาชนเลือกรับข่าวสารได้หลากหลายช่องทาง สื่อวิทยุกระจายเสียงจึงต้องปรับตัวให้เป็นมากกว่าวิทยุ สวทกำแพงเพชรมีการใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์นโยบายสำคัญของรัฐบาล การผลิตสื่อคุณภาพ คลิปวิดีโอ อินโฟกราฟิก ให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย เนื้อหากระชับ เข้าใจง่าย ได้ประเด็นครบถ้วนนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงพัฒนาสื่อออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มให้ทันสมัยตรงใจกลุ่มเป้าหมาย เพื่อเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ คู่ขนานกับสื่อหลักอย่างวิทยุกระจายเสียง ทั้งเว็บไซต์ที่เป็นไปตามมาตรฐานของเว็บ Accessibility Facebook Fanpage YouTube Channel แอปพลิเคชัน TikTok และทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ให้ความสำคัญกับการประชุมกองบก.เพื่อรับประเด็นสื่อสารไปผลิตชิ้นงานให้เกิด Impact การมีส่วนร่วมของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน สวทกำแพงเพชรมีเครือข่าย สิบเก้า หน่วยงานที่เข้าร่วมผลิตรายการเผยแพร่ข่าวสารความรู้สู่ผู้ฟัง เช่น ด้านเด็กและเยาวชน การศึกษา วิทยุเพื่อคนพิการ วัฒนธรรมประเพณี การพัฒนาอาชีพ การเกษตร สาธารณสุข และด้านอื่นๆ ในหลากหลายมิติครบรสแม้ช่องทางจะมีมากเพียงใด แต่เมื่อไหร่ที่ขาดเครือข่าย การทำงานก็ขลุกขลัก สวทกำแพงเพชร มีการสร้าง การใช้ การพัฒนา และรักษาเครือข่ายอย่างเป็นรูปธรรม ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาทิ เทศบาลเมืองกำแพงเพชร องค์การบริหารส่วนตำบลลานดอกไม้ตก อำเภอโกสัมพี จัดอบรมสร้างเครือข่ายใหม่ มีการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนผูกใจรักษาเครือข่ายเก่า ให้เครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนารายการและการดำเนินงานสถานี เพื่อเป็นภาคีแนวร่วม ส่งข้อมูลข่าวสารสู่ประชาชนได้อย่างครอบคลุมพื้นที่บริการและเกิดความยั่งยืน จากการสำรวจของสำนักงานสถิติ ปัจจุบัน สวทกำแพงเพชร มีเครือข่ายหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย รับสัญญาณถ่ายทอดรายการ ข่าวกำแพงเพชรบ้านเรา ที่ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา เพิ่มขึ้นจาก สองร้อยสิบเอ็ด แห่ง เป็น สามร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่งการปรับตัวของสื่อวิทยุกระจายเสียงในยุคดิจิทัล บุคลากรผู้ปฏิบัติงานต้องก้าวให้ทันเทคโนโลยี การบริหารจัดการภายในสถานีจึงมีความสำคัญ สิ่งที่ทำประจำคือการถ่ายทอดความรู้จากผู้บริหารสู่ผู้ปฏิบัติ เพราะเมื่อนโยบายชัดเจน ผลลัพธ์ก็บรรลุเป้าหมาย การถ่ายทอดความรู้และทักษะระหว่างบุคลากร การผลิตสื่อ พัฒนาช่องทาง หรืองานสนับสนุน หนึ่งคนต้องทำงานเป็นหลายด้าน ด้วยกระบวนการ เค เอ็ม ที่สอนน้องและชุมชนนักปฏิบัติวางแผน คิด และทำไปพร้อมๆกัน สู่ความมั่นคง ยั่งยืนในการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข โครงการโดดเด่นของสวทกำแพงเพชร มีการร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกำแพงเพชร และเครือข่าย จากกิจกรรมลานดนตรี เค พี พี Music Anti Drugs ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ณ หน้าลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริจิตอุทยาน และลานหน้าตลาดไนท์พลาซ่า เทศบาลเมืองกำแพงเพชร เป็นกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นเพื่อสังคม ทุกวันศุกร์ช่วงเย็นถึงค่ำ เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนได้แสดงความสามารถในทางที่ถูกต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นอกจากนี้ยังมีโครงการอบรมสร้างเครือข่ายหอกระจายข่าวเสียงตามสาย โดยร่วมกับเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลเมืองกำแพงเพชรสนับสนุนงบประมาณพัฒนาผู้ดูแลหอกระจายข่าว ส่วนสวทกำแพงเพชรสนับสนุนองค์ความรู้และได้เครือข่ายประชาสัมพันธ์ วินวินทั้งสองหน่วยงาน แม้เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร สวทกำแพงเพชรเราจะก้าวให้ทัน เพื่อทำหน้าที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร สร้างความเข้าใจและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนต่อไป